สวัสดีพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Bible Today นะครับ พระคำวันนี้คือวันนี้มีพระคำพระเจ้าอีกหนึ่งวันที่จะมาแบ่งปันมาหนุนใจมาชูใจซึ่งกันและกัน พี่น้องครับคริสเตียนเมื่อเราสะสมนะครับพระดำรัสพระเจ้าไว้ในจิตใจของเรานะ เรื่องแรกที่ประทับใจมากก็คืออะไรครับพระเจ้าตรัสว่าจะไม่ทำบาปกับพระองค์เพราะอะไรครับเพราะพระคำพระเจ้าเป็นคำสอนที่คอยยับยั้งชั่งใจ ทุกวันนี้ใจล่อลวงเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับในสถานการณ์ที่เราดำเนินชีวิตในแต่ละวัน โดยเฉพาะยิ่งพี่น้องที่เข้าโซเชียลบ่อยๆนะครับดูคลิปนั่นบ้างคลิปนี้บ้างก็ต้องระมัดระวังพี่น้องครับอาจจะมีนะยุทธบายของมารซาตานเข้ามาล่อลวงเข้ามาชักนำให้เราตกจากระดับอันควรคือหลงกลนะครับในการเข้าไปเกี่ยวข้องกับการงานเนื้อหนังซึ่งจะก่อให้เกิดความบาปเกิดขึ้นนะครับแต่เมื่อเราอยู่กับพระคำพระเจ้าพี่น้องครับ ในพระธรรมยอห์นบทที่สิบห้าข้อที่สามเนี่ยพระคัมภีร์เนี่ยพูดว่าอะไรครับพระเยซูตรัสเองนะครับว่าท่านทั้งหลายได้รับการชำระให้สะอาดและด้วยถ้อยคำที่เราได้กล่าวแก่ท่านคำว่าชำระให้สะอาดคือใจสะอาดเมื่อใจสะอาดชีวิตเริ่มต้นออกมาจากใจใจสะอาดความคิดก็สะอาดคำพูดก็ไม่สกปรกการมีชีวิตทุกอย่างก็เป็นที่โปรดปรานเป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้านะครับวันนี้มาดูด้วยกันในพระคำพระเจ้าในสุภาษิตบทที่สิบห้าข้อที่สิบเจ็ดนะครับ กินผักเป็นอาหารในที่ที่มีความรักดีกว่ากินเนื้อวัวอ้วนพร้อมกับความเกลียดชังอยู่ด้วยเป็นการเปรียบเทียบพระคัมภีร์ในสุภาษิตก็จะเป็นการเปรียบเทียบให้เห็นชัดเจนว่าถึงแม้ว่านะครับเราจะมีแต่ผักไม่มีเนื้อเลยพี่น้องครับแน่นอนพี่น้องครับทุกคนก็อยากจะมีเนื้อนะครับไม่เป็นเนื้อไก่เนื้อหมูเนี่ยเนื้อวัวแล้วแต่นะครับในมื้ออาหารเพราะรู้สึกว่ามันอร่อย แต่พระคัมภีร์เปรียบเทียบว่าถึงแม้จะมีแต่ผักก็ตามแต่ถ้ากินผักด้วยกันพี่น้องครับดูเหมือนยากจนประมาณนั้นนะพี่น้องแต่มีความรักคือรักเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันสามัคคีกันไม่ทะเลาะกันก็ดีกว่า กินเนื้อวัวอ้วนคือเปรียบเทียบว่าเหมือนกับคนที่มั่งมีกว่าแต่ทะเลาะกันชิงดีชิงเด่นกันให้ร้ายซึ่งกันและกันเพราะครับ ความเกลียดชัง มันคริสเตียนพี่น้องครับถึงแม้ว่าเราอยู่ในสถานการณ์ใดแล้วแต่คริสเตียนต้องประกอบด้วยความรักเสมอ ถึงแม้ว่าเราอาจจะมีน้อยคนอื่นก็ตามพระบิดาบอกว่ามองในส่วนที่ดีของคนอื่นอยู่เสมอเชื่อในส่วนที่ดีของคนอื่นอยู่เสมอพี่น้องครับเช่นผมก็เชื่อในส่วนที่ดีของภรรยาภรรยาก็เชื่อในส่วนที่ดีของผมพี่น้องครับพี่น้องในคริสตจักรก็เช่นเดียวกันเราก็เชื่อในส่วนที่ดีซึ่งกันและกันพี่น้องครับให้เกียรติซึ่งกันและกันถึงแม้ว่าอาจจะมีไม่มากนะครับเราอาจจะมีน้อยกว่าคนอื่นมากมายก็ตามแต่ที่เขามีมากกว่ามามาจากอะไรครับการโกงกันนะการเอารัดเอาเปรียบซึ่งกันและกันสุดท้ายก็เกลียดชังและทะเลาะซึ่งกันและกันก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมครับพี่น้องเพราะเรารู้ว่าเราอยู่โลกนี้เพียงชั่วคราวเท่านั้นนะครับเรารอการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์เราจะได้อยู่ในที่พำนักซึ่งพระองค์ได้จัดเตรียมไว้เพราะฉะนั้นโลกนี้ถึงแม้จะมีน้อยกว่าคนอื่นก็ไม่เป็นไรพี่น้องครับแต่ขอให้บนสวรรค์นั้นมีมากกว่า คือและสั่งสมบำเหน็จไว้คริสเตียนหลายคนน่าเสียดายนะครับต้องตักเตือนนะครับหลายคนบัญชีสวรรค์แทบไม่มีเลย อย่าลืมว่าเราทุกคนพี่น้องครับจะได้รับบำเหน็จของแต่ละคนที่ทำไว้ เมื่อพี่น้องทำการดีเพื่อถวายพระเกียรติพระเจ้าจะเป็นเรื่องหนึ่งเรื่องใดกันแล้วแต่พี่น้องครับแม้แต่การเสิร์ฟน้ำแก้วหนึ่งให้กับใครก็ได้ก็หนึ่งพระบิดาบอกว่าจะไร้บำเหน็จก็หาไม่ได้แค่น้ำแก้วเดียวได้บำเหน็จแล้วพี่น้องครับมันวันนี้หนุนใจซึ่งกันและกันนะครับผ่านพระคำพระเจ้านะกินผักเป็นอาหารในที่ที่มีความรักดีกว่ากินเนื้อวัวอ้วนพร้อมกับความเกลียดชังอยู่ด้วยขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับเอาละครับพี่น้องมาดูด้วยกันในการอธิษฐานวันนี้นะครับสิ่งที่ผมโพสต์ไว้ นะข้าแต่พระเจ้าพระบิดาองค์พระยาเวห์มีพระคัมภีร์เขียนไว้ว่าเพื่อท่านจะได้ประพฤติอย่างที่สมควรต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า และทำตนให้เป็นที่ชอบพระทัยนะพระองค์ให้เกิดผลในการดีทุกอย่างและจำเริญขึ้นในความรู้ถึงพระเจ้า นะผมอ่านพระคำพระเจ้าทุกวันก็ใคร่ครวญนะใคร่ครวญว่าพระคำพระเจ้าสอนอะไรเราตักเตือนอะไรเราในพระคำพระเจ้ามีพระสัญญาอะไรบ้างจากนั้นพี่น้องครับเราก็กลั่นออกมาเป็นคำอธิษฐาน คำอธิษฐานของเราทุกวันพี่น้องครับเป็นเหมือนกับเครื่องถวายบูชาแด่พระเจ้าเพราะฉะนั้นคริสเตียนนะเราในฐานะเป็นปุโรหิตของพระเจ้าด้วยนะเราเองก็ต้องมีเครื่องถวายทุกวันดังนั้นการอ่านพระคัมภีร์ทุกวันนะครับพระเจ้าก็พอพระทัยไม่พอยังดึงนะฮะพระคำพระเจ้าออกมาเป็นคำอธิษฐานอีกด้วยนะครับมาดูด้วยกันวันนี้นะฮะโอ้ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่ทรงเปลี่ยนอุปนิสัยของข้าพระองค์นะพี่น้องครับ ผมนะ ชีวิตเดิมเมื่อก่อนก่อนที่มาเชื่อพระเจ้าโอ้พี่น้องครับอุปนิสัยผมไม่ดีเลยนะทั้งกินทั้งเล่นทั้งเที่ยวพูดจาหยาบคายด้วยพี่น้องครับ แต่ตอนนี้ขอบพระเจ้าที่พระเจ้านำการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขด้วยฤทธิเดชจากพระคำ ผมเชื่อทุกวันที่ผมอ่านพระคำของพระเจ้าพี่น้องครับเหมือนกันพี่น้องอ่านทุกวันใคร่ครวญทุกวันฤทธิเดชจากพระวจนะของพระเจ้าจะนำการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขและเมื่อมีการปรับปรุงแก้ไขจิตใจของเราก็จะดีขึ้นเรื่อยๆอุปนิสัยที่ไม่ดีก็จะถูกเปลี่ยนไปเรื่อยๆพี่น้องครับเปลี่ยนไปทางที่ดีขึ้นผมเชื่อครับว่าคนที่มาเป็นคริสเตียน นิสัยจะดีขึ้นเรื่อยๆคนอื่นนะฮะที่เขาเป็นเพื่อนเราหรือแม้แต่คนสนิทในครอบครัวเขาสัมผัสได้ครับ เขารับรู้ได้ว่าเราเปลี่ยนไปจริงๆ ตรงตามที่พระบิดาได้กล่าวว่าอะไรครับ เมื่อมาเป็นคริสเตียนหรือมาอยู่ในทางพระเจ้าหรือในทางพระเยซูคริสต์สิ่งเก่าๆก็จะล่วงไปนี่เนี่ยกลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้นพี่น้องครับ และการเจิมด้วยไฟจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อข้าพระองค์จะทำตนให้เป็นที่ชอบพระทัยของพระองค์พี่น้องครับเราต้องประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าพระองค์ลงมาสถิตกับเราเพื่อนำการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขเราผ่านฤทธิ์เดชจากพระคำไม่พอการเจิมที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะช่วยเราพี่น้องครับเดี๋ยวนี้อย่าดับพระวิญญาณเป็นอันขาดเราควรดำเนินชีวิตเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าพี่น้องครับและดูว่าพระเจ้าสอนให้ทำอย่างไร สอนให้พูดอย่างไรการดำเนินชีวิตของเรานั้นจะเป็นที่โปรดปรานต่อพระเจ้าอย่างแน่นอนก็ต่อเมื่อเราไม่บิดเบือนนะครับไม่ไปปฏิเสธนะครับหลักคำสอนของพระเจ้าแต่ต้องมั่นใจว่าสิ่งที่เราทำตามที่พระเจ้านะครับตรัสสั่งให้เราทำนั้นเราทำเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าของเรานะครับข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงนำในทุกๆวันขอให้การงานของข้าพระองค์นั้นเกิดผลในการดีทุกๆอย่างนะทั้งทางตรงและทางอ้อมขอบคุณพระเจ้าไหมครับพี่น้องไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมพระเจ้าเฝ้าทอดพระเนตรเราอยู่ทุกวันก็ขอให้แต่ละวันที่พี่น้องทำการทุกอย่างนะให้พี่น้องจะเป็นอะไรครับการงานเล็กน้อยก็ตามหรือจะเป็นแม่บ้านอยู่กับบ้านก็ตามเป็นนักธุรกิจเป็นนักเรียนเป็นนักศึกษาก็แล้วแต่พี่น้องอยู่การงานใดแล้วแต่วันนี้ขอให้การงานนั้นเกิดผลอันดีทุกอย่างเพื่อถวายพระเกียรติพระองค์ขอให้มีความรู้นะและมีความเข้าใจในการดำเนินชีวิตด้วยสติปัญญาของพระองค์เป็นคริสเตียนที่พูดถึงพระองค์ในทางที่ถูกต้องอันนี้สำคัญนะครับ เราเป็นคริสเตียนเป็นลูกของพระเจ้าเราต้องรู้ว่าอะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูดถึงพระเจ้าไม่ฉะนั้นเดี๋ยวเหมือนกับเพื่อนโยบที่พระเจ้าติงว่าอะไรครับพูดถึงพระองค์ในทางที่ไม่ถูกต้อง มันอยากจะพูดถึงพระเจ้าในทางที่ถูกต้องพี่น้องก็ต้องอ่านพระคัมภีร์ ดูว่าพระคัมภีร์สอนให้พูดอย่างไรคิดอย่างไรนะครับเป็นคริสเตียนที่พูดถึงพระองค์ในทางที่ถูกต้องเป็นผู้เชื่อที่มีความมั่นใจในความรอดตามพระสัญญาของพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าวันนี้ผมขอต่อพระเจ้าว่าให้เราทั้งหลายทุกคนนั้นนะมีความมั่นใจในความรอดตามพระสัญญาของพระองค์ข้าพระองค์อธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนนี่เป็นคำอธิษฐานวันนี้พี่น้องครับอยากจะเห็นเราทั้งหลายทุกคนพี่น้องครับเกิดผลอันดีทุกอย่าง และก็มีความประพฤติที่ถูกต้องชัดเจนตามกฎหมายกฎเกณฑ์พระเจ้า ไม่มีประโยชน์พี่น้องครับเราไปต่อต้านกฎหมายกฎเกณฑ์พระเจ้าอย่าลืมว่ามนุษย์ทุกคนต้องรับผิดชอบการกระทำของแต่ละคนแม้แต่คำความคิดแม้แต่คำพูดต้องรับผิดชอบในวันพิพากษาทั้งหมดเราก็รู้ว่าพระเจ้าตรัสและสอนอย่างนี้ไว้แต่ในสถานที่คริสเตียนหลายคนแตกแถวอยู่เลยพี่น้องครับก็เลยต้องมานั่งเตือนนั่งสอนกันพี่น้องครับก็ขอหนุนใจผ่านพระคำพระเจ้านะครับวันนี้วันต่อวันกับพระคำพระเจ้าวันต่อวันกับพระเยซูวันต่อวันกับการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านะครับกลับมาพบรายการ Bible Today ได้ใหม่ในวันต่อไปพี่น้องครับเจ้าบอลครับสวัสดีครับ